สวัสดีครับ แฟนเพจวอลเลย์บอล บ่าวสองลูก ขอนำตารางการแข่งขัน ในสัปดาห์ รอบสอง ของลีกวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ 21 ถึง 24 พฤศจิกายน 2566 อังคารที่ 21 ทีม RS เจอกับ ทีม Pink Spider เวลาแข่งขัน 17 นาฬิกาครับ พุธที่ 22 ทีม GS Caltex พบทีม High Pass โมเมธนชาสุขสด เป็นทีมเยือน พฤหัสที่ 23 AI Pepper Bank พบฮุนไดฮิวทีมวิภาวีสีทอง วิภาวีทีมเยือนนะครับ ศุกร์ที่ 24 ทีม IBK Altos พรพันธ์เกิดปราดกับตันชมพู่ เล่น เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของ RS Park เมกาวตี นะครับศุกร์ที่ 24 อย่าลืมติดตาม ทีมสาวไทยที่ไปเล่นในลีก เกาหลีใต้ ในรอบ ที่สอง เป็นกำลังใจให้เธอ ติดตามชมบ่าวสองลูกช่องนี้ไว้ มีคลิป มีลิงก์ ถ่ายทอดวอลเลย์บอลสดอยู่ใต้คลิปนี้ แล้วพบกันตามเวลาครับ จันทร์ถึงศุกร์ เริ่ม 17 นาฬิกา ส่วนเสาร์และอาทิตย์ลีก เกาหลีใต้วอลเลย์บอล ปรับเวลาเป็น 14 นาฬิกา พรุ่งนี้ ทีมเชียร์ทีมไฮพาร์ท มูเม นะครับ สวัสดีครับ